สวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์วันนี้พามาดูคันนี้อ่าเป็นตัว Legender เนาะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นแปลงให้เป็น GRsport เนาะเดี๋ยวพามาดูกันว่า จาก Legender แล้วแปลงเป็น GRsport จะเป็นยังไงกันนะครับ อันดับแรกเราก็เริ่มเริ่มถอดเนาะแปลงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวตัวด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็แปลงเอาถอดชิ้นส่วนต่างๆออกเนาะเดี๋ยวคิ้วลงคิ้วล้อนี่เดี๋ยวมันจะให้เป็น GR ทั้งหมดเนาะมือเปิดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้เป็นมือเปิดนอกสีขาวแบบตัว GRsport เนาะก็จะได้ชุดแปลง GRsport เนาะเราก็จะได้มือเปิดนอกสีขาวแบบนี้เหมือนตัว GR เนาะตัวนี้งานแท้ศูนย์นะครับ งานแท้ศูนย์ก็ จะได้เป็นแบบนี้ไปเลยเผื่อใครไม่ชอบสีดำ <laughs> ใครอยากได้สีขาวตามตัวรถเนาะก็สามารถเลือกได้เนาะมันจะมี มีหลายหลายสีสามสีหลักๆสามสีขาวแดงดำสำหรับภายในชุดแปลง GR ของเราก็จะได้ตัวตัวคิ้วล้อแบบนี้เนาะคิ้วล้อแท้ศูนย์นะคิ้วเป็นคิ้วล้อ GRsport นะครับ ก็ จะได้แบบนี้ อ่า ในนี้ข้างหลังยังไม่ได้ใส่เนาะข้างหลังยังไม่ได้ใส่ก็เปรียบเทียบกันดูระหว่างด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะ อันนี้ยังคงเดิมที่เป็นสีดำเนาะส่วนตัวนี้ใส่สีขาวเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้สำหรับตอนถ้าเราทำด้านหน้าเสร็จแล้วเนาะก็จะได้ประมาณ ประมาณแบบนี้สำหรับหน้า GRsport เนาะก็ ใส่เรียบร้อยสำหรับด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะทำด้านหลังกันต่อ วันนี้ก็จะแปลงจาก ตอนมาเป็น Legender เนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวขากลับ เป็น GRsport ไปเลยนะครับ ตัวนี้ ชุดแปลงหน้า GRsport ไปให้เนาะก็จะได้เป็นแบบนี้ไปแล้ว นี่ ก็จะเป็นพวกคิ้วล้อแล้วก็เป็นครอบไฟตัดหมอกช่องลมด้านล่างเนาะก็จะได้ใส่ชุดแบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวพาไปไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง
Just gonna let it go tonight. I just wanna be, hold you close to me, dancing in.